ฮัลโหลเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนะฮะ ซึ่งผมไปดูมาแล้วหนุกมากเลยฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูฮะ อย่าเพิ่งดูคลิปนี้ฮะ เราจะมา spoil คลิปนี้กันเลยนะ โอเคฮะ ก็เริ่มจากตัวละครเลยนะฮะ พระเอกก็จะเป็นซูเปอร์แมนนะฮะ นี่คนที่ใส่แว่นอยู่นะ ชื่อว่าในชื่อในหนังน่าจะชื่อว่าคลาร์กเคนแหละ แต่ถ้าชื่อในจริงก็จะเป็นเฮนรี่คาวิลหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจฮะ อีกส่วนอีกคนคือแบ็กแมนนะฮะ คนที่ดูมันแก่ๆหน่อยนะฮะ เป็นชื่อในหนังเขาจะเป็นบรูซเวนนะฮะ โอเค มาฮะ คนตรงกลางเขาจะเป็นตัวร้ายนะฮะ ตัวร้ายนี้นะฮะ ชื่อว่า เล็กซ์ลูเทอร์เป็นตัวร้ายนะ ซึ่งใน comic นะฮะ บางอันนะ ทุกคนจะเห็นว่าคนนี้จะเป็นหัวล้านนะฮะ ซึ่งแต่ในนี้มันไม่หัวล้านก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ก็มาเล่าเรื่อง ในเลยนะฮะ ผมจะเล่าเรื่องในการฉากในต่อสู้เลยนะ ไอ้นี่นะฮะ ไอ้เล็กซ์ลูเทอร์นะฮะ มันได้จับแม่ของซูเปอร์แมนไปนะฮะ ซึ่งซูเปอร์แมนก็ได้ เล็กซ์ลูเทอร์ก็ได้บอกกับซูเปอร์แมนว่ามันต้องการหัวของ แบทแมนนะฮะ เพราะว่าแบทแมนเป็นคนขโมยคริปโตไนท์นะฮะ จากเล็กซ์ลูเทอร์ไปนะฮะ ซึ่ง พอ อันนี้จบครบก็จะเป็นฉากที่ แบทแมนฮะได้ทำอย่างนี้ชี้ขึ้นไปที่ฟ้าเพื่อเรียกซูเปอร์แมนมาสู้กันนะฮะ ซึ่งสองคนนี้มันยังไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่เลยนะฮะ ซึ่งแบทแมนนะฮะในตอนนี้มันเชื่อว่า ถ้ามีเกิดมี 1% ที่ซูเปอร์แมนจะทรยศนั่นแหละฮะ มันเลยชื่อเกิดฉากต่อสู้ขึ้นมาฮะ ซึ่ง มันก็มีวิธีการนะ ซึ่ง เนี่ยมันได้ขโมยคริสตัลไนท์ที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ มันได้ขโมย จากเล็กซ์ลูเทอร์ไป เล็กซ์ลูเทอร์เลยต้องการหัวของแบทแมนนะ เพราะว่าในมีอยู่ฉากหนึ่งคือ โรงงานผลิตของไอ้เนี่ยมันเละหมดเลยฮะ ซึ่งแบทแมนเป็นคนทำนะฮะ ก็โอเคฮะ ก็ซูเปอร์แมนก็ได้มาตามจริงฮะ มาปุ้มมาเลยฮะ ซึ่ง ซูเปอร์แมนก็จะมาคุยกับ แบทแมนว่า จะคุยฮะ แต่ยังไม่ได้พูดเลยฮะ แบทแมนก็โอ้ยเจออะไรอะตั้งอาวุธปุ๊บซูเปอร์แมนโดนระยำเลยฮะ ซึ่ง แบทแมนฮะได้มีปืน ที่อัดแก๊สคริปโตไนท์เข้าไปเลยนะฮะ ยิงเข้าไปปุ๊บซูเปอร์แมนดมครับโม ดมสักพักหนึ่งซูเปอร์แมนจะมาทำท่าจะมาต่อย แบทแมนนะฮะปุ๊บ ซูเปอร์แมนกับในนั้นฮะ ซูเปอร์แมนก็ ต่อยมาปุ๊บแบทแมนรับปั๊บนี่งงเลยฮะซูเปอร์แมนถึงกับงงเลยฮะ ซึ่งก็จะบอกว่า ซูเปอร์แมนก็กำลังสู้กันอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ ซูเปอร์แมนได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะฮะ แบทแมนเอาขาเหยียบตรงหน้าอกครับแล้วหยิบหอกคริปโตไนท์ที่แบทแมนได้สร้างขึ้นมาฮะทำท่าจะแทงครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่มาห้ามไว้ฮะนั่นคือผู้หญิงคนหนึ่งฮะคือแฟนของซูเปอร์แมนฮะ ครับเขาก็มาห้ามบอกว่า ไง ซูเปอร์แมนนั้นได้ถูก แม่ของเขานั้นได้ถูกเล็กซ์ลูเทอร์จับไป แบทแมนนี่ถึงกับอึ้งเลยฮะ เหมือนทำอะไรไม่ถูกฮะเหมือนเขาสำนึกผิดอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะฮะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าลุอิสเลนนะฮะ ลุอิสเลนนะฮะโอเค ก็ เนี่ยก็ได้ซูเปอร์พอแบทแมนนั้นเข้าไปช่วยแม่เสร็จปุ๊บ ซูเปอร์แมนได้ไปหาเล็กซ์ลูเทอร์นะได้พูดกับ เล็กซ์ลูเทอร์ว่าเอ้ยเล็กซ์ลูเทอร์ได้พูดกับซูเปอร์แมนว่า นายไม่ได้เอาหัวของเขาค้างคาวมาและค้างคาวก็ทำให้สำเร็จ ก็แล้วก็ได้พูดอีกขึ้นมาอีกว่า ถ้าเกิดค้างคาวไม่ทำงั้นฉันจะให้สัตว์ประหลาดทำ ปุ๊บ สัตว์ประหลาดตอนนั้นเขาเป็นที่มันเป็นโดมฮะในตัวอย่างนะมันจะเป็นโดมและมีสายฟ้านั่นน่ะนั่นก็คือสัตว์ประหลาดนะมันกำลังสร้างฮะซึ่งสัตว์ประหลาดตรงนี้นั้น ได้มีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัวมากนะฮะซึ่งสัตว์ประหลาดนี้ก็คือ Doomsday นั่นเองนะฮะ Doomsday เนี่ยฮะ ในหนังนะฮะมันจะไม่เหมือนใน comic เลยนะฮะซึ่ง ใน comic เนี่ย Doomsday จะเกิดก่อน หลายปีเป็นพันปีเลยนะฮะ แต่ ในนี้คือ Lex Luthor จะเป็นคนสร้างมันนะก็ถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งนี่ฮะในหนังฮะมันได้Lex Luthor มันได้เอาศพของนายพลซอสเข้าไปนะฮะ นายพลซอสเนี่ยตอนนั้นตอนที่สู้กับซูเปอร์แมนฮะที่ซูเปอร์แมนได้หักคอไปนะฮะมันได้เอาศพของนายพลซอสเนี่ยมาสร้างเป็นในนี้ฮะซึ่งมันโดยการสร้างมันเอา DNA ของ Lex Luthor มันเอามีดนะมาผ่าที่มือให้เลือดมันออกลงไปผสมกับ ไอ้ นายพลซอสฮะแล้วก็ได้กลายร่างออกมานะฮะซึ่งกลายร่างเป็น Doomsday นะฮะซึ่ง Doomsday นี่ก็ โอเคครับมาต่อกันเลยนะ มาซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้นะฮะได้มี Wonder Woman นะฮะนี่ฮะเข้ามาร่วมด้วยนะ มาครับเรามาเล่าเกี่ยวกับนี้เลยฮะ ปุ๊บ ในฉากที่สู้กันไปสู้กันมาฮะซูเปอร์แมนได้ไปเอา หอกที่แบทแมนได้สร้างขึ้นเอาไว้นะฮะซึ่งขอบอกเลยว่าไอ้ Doomsday เนี่ยมัน มีพลังเหมือนกับ ซูเปอร์แมนนะซึ่งมันแพ้คริปโตไนท์นะฮะ ซึ่งไอ้ซูเปอร์แมนก็ได้บินเข้าไปเอานะฮะ บินเข้ามาครับทำท่าจะแทงซูเปอร์แมนก็ถือมาฮะหมดแรงเลยฮะแต่ซูเปอร์แมนก็ทำพลังเฮือกสุดท้ายนะฮะ จึง จึงพุ่งเข้าไปแทงที่ดูมเดย์เลยนะ ซึ่งในฉากนี้นะทุกคนจะเป็นเศร้ามากเลย ก็ ซึ่งซูเปอร์แมนนั้นได้ถูกดูมเดย์มันเอาหนามที่มือมันนะแทงทะลุอกเลยฮะ ซึ่งนี่เป็นฉากที่เศร้ามากเลยฮะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วในการต่อสู้ครั้งนี้นะฮะ ซึ่งเราได้สูญเสียซูเปอร์แมนไปนะ แต่ ฮะยังไม่จบนะฮะ ซึ่ง ไอ้เจ้าไอ้ตัวนั้นนะฮะ ไอ้เจ้าเล็กซ์ลูเทอร์มันได้พูดกับแบทแมนว่า จะมีเขากำลังมาฮะ ซึ่งนั้นเขานั้นก็คือใคร ผมก็อาจจะลองเดาดูนะฮะ ซึ่งมันจะมีตอนก่อนจบมันจะเป็นภาพของปีศาจนะฮะ เหมือนเป็นเทพปีศาจอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่ง ไอเนี้ยผมอาจจะมีสอดคล้องกับเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยว ครับแป๊บนึงฮะ นี่ฮะ มันอาจจะเป็นในตัวนี้นะ ชื่อของมันก็คือ ชื่อว่า อะไรแล้วนะ มันเป็นราชาของดาวอโพคาลิปนะฮะ ชื่อว่าดาร์กไซด์นะ ซึ่งมันเป็นราชาของดาวดวงนี้ ซึ่งเป็นดาวที่กดขี่ข่มเหงทำร้ายผู้อ่อนแอ เหมือนว่าผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะยืนอยู่บนโลกนี้ได้นะฮะ ซึ่งไอตัวนี้นะ มันเป็นศัตรูของ Justice League มานานแล้วฮะ ซึ่งมันเป็นตัวร้ายกาจมาก ก็ขอบอกไว้เลยนะฮะ มันมีพลังลำแสง มีพลังรุนแรง มีกองทัพอย่างเงี้ยฮะ มันแข็งแกร่งมากนะ มันก็จะออกมาสู้กับซูเปอร์แมนนี่หลายครั้ง หลายต่อหลายครั้งเลยนะฮะ ก็ต้องขอบอกว่า อันนี้ก็ต้องไปหากันเอาเองนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับ ทุกอันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะฮะ โอเคครับ ไว้วันหลังผมจะมาคุยกันเรื่องนี้ต่อนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ